พี่น้อง จะดีใจน้ำข่อยบ่ งามพี่น้องงาม อีกดอกนะ ว้า โอ้ย งามคักพี่น้องสองดอก ข่อยเห็นแวบๆอยู่ เห็นแวบๆอยู่พี่น้อง นี่ นี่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  มองก็จอดจักรยานนี่แหละพี่น้อง สามดอกพี่น้องสามดอก ใกล้ๆกันนี่ล่ะ พี่น้อง ข่อยเห็นเห็ดผึ่งเลือด โอ้ เห็ดผึ่งเลือดสองดอกพี่น้อง เห็ดผึ่งเลือด งานมือข่อยไปแตะกล่องปิดไหมพี่น้องโอ้ยงามคัก งามบ่พี่น้องงามบ่ นั่นนั่นนั่น อีกดอกหนึ่งพี่น้องดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง งามคือเก่า น้อง เห็ดผึ่งขาแดงหลายหลายเต็มไปเบิดอโลด คุณนะ ยาวเหยียดนู่นเต็มเลยพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เขาบ่เอาเด้อจ้าเด้อ ก็เจออีกแล้วดอกหนึ่ง โอ้ยดอกนี้ก็งามพี่น้อง เอาได้อยู่พี่น้องเอาได้อยู่ ข่อยเห็นคนย่างปลามาแล้วพี่น้องเห็นฝรั่งมันย่างมา
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
แล้วก็สิย่างไปมองอื่นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ข่อยเห็นสามดอก หนึ่ง สอง สาม นี่ ข่อยเห็นฝรั่งเพิ่นย่างเข้ามาพี่น้องใส่เพิ่นย่างออกไปเหรอเพิ่นเห็นข่อย ถากหน่อย ฝรั่งเพิ่นย่างไปทางใดล่ะพี่น้อง เพิ่นเห็นข่อยย่างเพิ่นใส่เพิ่นย่างออก หืมจักรยานข่อยจอดอยู่พี่น้อง ข่อยเห็นฝรั่งเพิ่นย่างถือตะกร้าแถวนี้ละ จักเพิ่นหายไปไสละ <laughs> สงสัยเพิ่นออกไปป่าใหม่แล้วมั้งเพิ่นเห็นข่อยย่างแถวนี้ <laughs> นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง งามบ่พี่น้องงามบ่ งามเนาะ ตุมุติมิตุปุตุปิ พ่อใหญ่เราไปทางใดล่ะ <laughs> สงสัยเราขามไปฟังนั่นพี่น้องมันมีอีกป่าหนึ่งสองฝั่ง ลองใส่เราไปฟังนั่นล่ะ <laughs> ข่อยก็สิไปอีกฝั่งหนึ่งคือกัน <laughs> พ่อใหญ่เราลงไปพุ่นนะเห็นบ่ แล้วลงแล้วเราไปป่านั่นน่ะ พุ่นพุ่นเห็นบ่พี่น้อง ข่อยบ่ลงไปหรอกมันลึก งามบ่พี่น้องงามบ่ ปาดดอกนี้พี่น้อง งานพ่อใหญ่ฝรั่งแล้วยางผ่านแล้วคือบ่เห็นดอกนี้วะโอ้ยงามคักพี่น้อง ตาผู้เฒ่าเนาะ พ่อใหญ่ยางแถวนี้แล้วคือบ่เห็นวะ <laughs> ตลกว่าพ่อใหญ่นี่ เจ้าเบิ่งพี่น้องสีเห็ด ฝรั่งเพิ่นเฒ่าเพิ่นแนมสิแนมเห็นข่อยแนมเห็นพี่น้องเขาตาดีคัก มึงหันเพิ่นย่างเลาะเลาะแถวนี้เด้พี่น้องเราบ่เห็นเห็ดแหม ยางขี่เก่าเราก็ได้คือเก่าพี่น้องแล้วแนมบ่เห็นไหม มันอยู่ในอันแถวแถวป่าหญ้านี่ไหม เราคือสิบ่สังเกตเอาพี่น้องเบิ่ง ดอกงามคัก ป่าเห็ดข่อยพี่น้องป่าเห็ดข่อยงามบ่ <laughs> เนี่ยพี่น้องสัญลักษณ์ สัญลักษณ์บอกว่าป่านี่คือป่าเห็ดผึ้งหวานเนี่ยเพิ่นเห็ดลูกเห็ดไหวพี่น้องเห็นบ่ เห็ด เห็ดผึ้งหวานคือป่านี้ นู้นจักรยานหน่อยก็จอดอยู่พี่น้อง นี่แหละสภาพป่าพี่น้องเอ้ย ป่าเห็ดผึ้งหวาน ถ้านั่นก็เป็นป่าเห็ดผึ้งอัน ผึ้งหวานด้วยกันแต่ว่าข่อยบ่ไปหรอกพี่น้องข่อยให้พ่อใหญ่แล้วไปซะ ข่อยสิไปอีกป่าหนึ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้องจะเห็นหยังน้ำข่อยบ่ ปื๊ด ป๊าดเห็ดผึ้งหวานดอกนี่แม่ เบิ่งเนี่ย ใหญ่กว่ามือข่อยอีกพี่น้องเบิ่งเนี่ย แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วเขาบ่เอาดอกเด้อเด้อขอเบิ่งจักหน่อยเนี่ย ใหญ่หายใหญ่ขาดไหมพี่น้องจะเบิ่ง ปื๊ดห่วยห่วย เอาได้บ่วะ คือใหญ่คักแต่พี่น้องข่อย ข่อย แต่ว่าเพิ่นนิ่มแล้วแม่พี่น้องเอาบ่เอาดีวะ พี่น้องจะเห็นหยังน้ำข่อยบ่ ป๊าด เห็ดผึ้งเลือดพี่น้อง ป๊าดคืองามแท้ ปืดปืดปาดปาด ป๊าด งามคักงามแน่พี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ ปืด งามแต่พี่น้อง หืม ยาฮู งามคักแต่พี่น้อง ข้างทางนี่แหละพี่น้องข้างทางนี่แหละ ป๊าด งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็ดผึ้งเลือดเพิ่นมักออกน้ำขางทางแน่นี่ล่ะ ปีที่แล้วก็เจอแถวนี้หลายหลาย ปีนี้บ่เห็นเลยพี่น้อง นู้นจักรยานหน่อยก็จอดอยู่ไกลๆพุ่นนะ ไปส่องป่าใหม่พี่น้อง ข้างทางนี่นะพี่น้อง ดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งพี่น้องดอกหนึ่งสองดอกพี่น้องสองดอกเจออีกแล้วสองดอกนี่ย้อนแสงไหมพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อนอุ๊ยตายงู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 พี่น้องงูงูดินแล่นเข้าไปมองนี่แล้วงูอีหยังวะเว้ยเป็นตาย่านนี่ได้พี่น้องงูกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณในหลายเด้อผู้ใดที่เขามาเบิ่งคลิปยายแก้วก็ได้ขอบคุณในหลายจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยพี่น้องมื้อเช้านี้ยายแก้วไปหาเห็ดยายแก้วก็ได้มาประมาณนี้เลยจ้ะเดี๋ยวยายแก้วสิมาตัดขาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อตัดขาแล้วก็สิเอาเป็นไปปล่อยไว้ในป่าคือเก่านะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่พี่น้องตัดขาเห็ดบ่เก่งงามบ่พี่น้องงามบ่หนอน โอ้ย ตาสะแตกเลย แค่นี้พอเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยสิตัด ค่อยๆตัดนะ ตัดแห้งตัดใจห่อนบ่ได้ต้องมันต้องใจเย็นตัดพี่น้องเอ้ย ตัดขาเห็ดเฮ็ดความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้ามือผลงานของยายแก้วมื้อนี้ อันนี้ยายแก้วก็สิเอาไปถิ่มในป่าจ้ะขาเพิ่น ตัดเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วก็สิเอาไปถิ่มในป่าจ้า อันนี้ละพี่น้องได้ซ้ำนี่ละจ้า ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ